คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะทำเลดีมีด้านหน้าติดกับถนนลาดยาง2ช่องจราจรตรงนี้นะคะ มีหน้ากว้างที่ติดกับถนนสาธารณะถึง2ด้านเลยนะคะ ด้านหน้าที่ติดกับถนนลาดยาง2ช่องจราจรตรงนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่ 90 เมตรเลยนะคะ และมีความลึกความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ อยู่ที่ 105 เมตรเลยค่ะ เป็นแปลงที่ดินแปลงสวยนะคะทำเลดีอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านใกล้ๆไฟฟ้าประปานะคะประปาอยู่หน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ ส่วนไฟฟ้าก็จะห่างจากแปลงที่ดินของเรามาก็ประมาณ 600 เมตรเท่านั้นเองค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโนนประดู่หมู่ที่ 3 ตำบลโนนประดู่อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมานะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะเนื้อที่รวมอยู่ที่ 3 ไร่ เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงอยู่ที่ 600,000 บาทเท่านั้นค่ะ เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอเต็มๆของเราได้ทางช่องทาง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินได้เลยนะคะ